โอเคนี่นะครับ นี่เป็นชิ้นงานที่เราจะทำการลงสีในวันนี้ อันนี้มันเป็นเป็นไม้ ไม้ยางพาราประสานนะครับ โต๊ะตัวนี้เป็นเป็น โต๊ะ โต๊ะเก่า ที่มีอยู่ที่บ้านตั้งนานแล้ว แต่ไม่ได้ใช้งาน วันนี้ว่าจะเอาไปใช้งานดู ขึ้นไปไปดูแล้วมัน ทิ้งไว้เป็นสิบสิบปีแล้ว มันโดน ความร้อนโดนอะไรดู แต่ก่อนเขา เขาอัดประสานมามันเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย ทีนี้มันนานวันไปมันมันแยกแยกอย่างนี้แล้วก็มันมันดีดตัวขึ้นมา มันบิด บิดตัว ทำให้ไม้มันไม่เสมอกันเหมือนเหมือนแต่ก่อน อ่า ดูฝั่งนี้อ่า ไอ้ร่องร่องตรงนี้มันมันแยกได้นะครับไม่ใช่มันมันแตกอย่างนี้ ตัวนี้มันสามารถพับลงไปได้พับเก็บลงไปได้มันเลยแยก อืม อ่าเบื้องต้นชิ้นงานเราเราก็ทำการ ขัด ขัดด้วยรถถัง รถถัง อ่ะเดี๋ยวมาดู เป็นอย่างนี้นะครับกระดาษทราย กระดาษทรายตัวนี้ที่ผมใช้เป็นเบอร์ร้อยยี่สิบ นี่ดูดูดูตรงนี้นะครับเบอร์ นี่ หกสิบแปดสิบ แล้วแต่ อันนี้ ร้อยยี่สิบ เบอร์นี้น่าจะ ละเอียดสุดแล้วมั้ง ของรถถังที่ผมหาได้นะ แต่ที่อื่นอาจจะมีละเอียดกว่านี้แต่ผมหาได้แถวบ้าน ละเอียดสุดเป็นเบอร์นี้แหละร้อยยี่สิบ อ่าถามว่าจบไหมไม่จบครับ ถ้าเราจะทำสี จริงๆถ้ามีต้นทุนก็จะเป็นเครื่องขัดสั่นไอ้ตัวเล็กๆอ่าอันนั้นจะจะใช้กระดาษทรายที่มัน ละเอียดกว่านี้เยอะเพิ่มขึ้นมาอีกแต่ผมไม่มี ผมใช้มือขัดเอา มือขัดผมเอา เอาเป็น เบอร์เบอร์พันเลย คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ผมเอามาให้ดูเฉยๆเอาเอาที่มันสามารถจับต้องได้ อ่ากระดาษทรายซื้อแถวบ้านมีอันไหนก็ใช้แต่ว่าเบอร์เบอร์นี้ เบอร์เบอร์พัน หนึ่งพันหรือใครอาจจะ ขัดหยาบก่อน กว่าเบอร์พันก็ได้ เบอร์สามร้อยสี่ร้อยเอามาขัดก่อนแล้วให้จบ ผมจบจบอยู่ที่เบอร์หนึ่งพัน ขัดเลยแล้วชิ้นงานเราจะเนียน เสี้ยนไม้ก็จะไม่เยอะ อ่า สีที่เราใช้วันนี้นะครับ มาเป็น ยูนิเทน กาแลนยูนิเทนอันนี้ โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำความสะอาดชิ้นงานของเรานะครับ อันนี้เราเอาผ้าเช็ดแล้ว แต่ว่ามันยัง ไม่สะอาดทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่ม ถ้าเรามีปั๊มลมสิ่งที่ควรจะทำก็คือเราเอาลมเรานี่แหละ เป่าแล้วมือมือเราไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ ถ้าใส่ถุงมือเดี๋ยวถ้าเป็นถุงมือผ้าเดี๋ยวเศษผ้าเศษอะไรมันติดตรงเสี้ยนตรงอะไร มันจะไม่สะอาดเราใช้มือเราเปล่าๆเลยลูบลูบลูบแล้วก็เป่าลม อันนี้มันจะสะอาด แล้วก็เราได้สัมผัส สัมผัสชิ้นงานเราไปด้วย ว่าตรงไหนที่มันยังไม่เรียบ อ่ามันยังมีเสี้ยนไม้อยู่ เราก็สามารถเอากระดาษทรายเรามาขัดเพิ่มได้ อ่าอันนี้เป็นการเช็ค รีเช็คชิ้นงานเราไปด้วย โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำการผสมสี เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการผสมสีของเรานะครับ อันนี้จะเป็นภาชนะที่เราจะต้องนำมาผสมสี อัตราส่วนที่เราผสมในวันนี้ก็คือ สองต่อหนึ่งนะครับ ก็คือสีกาแลนยูนิเทนเราสองส่วน กับทินเนอร์หนึ่งส่วนนะครับ โดยปริมาณที่เราใช้ในวันนี้ ประมาณครึ่งกา ก็น่าจะทั่วกับ ชิ้นงาน น่าจะพอกับชิ้นงานของเราที่ขนาดไม่ใหญ่มาก อันนี้ ผมจะให้ดูวิธีการเก็บสีด้วยนะครับ เนี่ยว่าเก็บสียังไงจะได้ยืดอายุการใช้งานของสีไปด้วย เพราะว่าเราใช้เป็น ปิ๊ดใหญ่ เวลาใช้ไม่หมดสีจะได้ไม่เสีย อันนี้ก็เป็นการลดความเสี่ยงนะครับ ลดความเสี่ยงลงก็คือเราใช้ถุงพลาสติก กับหนังยาง ยางรัดแกงเรานี่แหละครับ รัดอีก ใช้ปกคลุมปกตรง ตรงฝา ของถังสีอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าไป จะได้เป็นการเซฟสีของเรา เพื่อความอุ่นใจ แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็เป็นแนวทางและวิธีการ เพราะว่าสีพวกนี้เขามีติดอยู่ข้างกล่องอยู่แล้วครับ เขาเขียนบอกข้างกล่อง บอกว่าถ้าเราเปิดใช้งานครั้งแรก ก็ควรจะใช้ให้หมดนะ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นาน เพราะว่าสีมันจะเกาะตัว และทำให้สีแห้งนะครับ อันนี้นิดเดียว จะให้ดูเนื้อสีนะครับ สีใส เราก็ใช้อะไรมาคนๆให้สีมันเข้ากัน โอเค เสร็จแล้วก็เตรียมการ เปลี่ยน กาพ่นสีนะครับ แล้วก็ปรับลม ตั้งหัว ของ ของกาพ่นสีให้เรียบร้อย แล้วเราก็ค่อยเติมสีเข้าไป นี่ เห็นไหมครับ ใช้กระปิ๊บตัวนี้ดีมากเลย สีไม่หกเลอะเทอะ แต่ก่อนใช้เป็นแก้วนะครับ แก้วกินน้ำ แล้วมันชอบหกเลอะเทอะ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ วิธีทำก็ไม่ยากครับ ใช้ลูกหมูหรือหินเจีย เจียตรงปลายนิดๆหน่อยๆ แล้วมันก็หลุดออก โอเค ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ขั้นตอนของการพ่นสีแล้วนะครับ นี่ครับไปชมขั้นตอนกันเลย เราก็ได้ทำการพ่น ข้างๆก่อนนะครับ หรือการเบิ้ลขอบนะครับ เพราะว่าด้านด้านข้างหรือด้านตรงขอบขอบของชิ้นงานนะครับ จะ ค่อนข้างที่จะเปลืองสีมาก เพราะว่ามันเป็นเสี้ยนตัด ผิวไม้นะครับ มันไม่ได้เรียบเหมือน หน้าท็อปโต๊ะของเรา โดยการเบิ้ลขอบนี้ก็ประโยชน์ของมันก็จะทำให้ ฟิล์มสีนะครับ เท่ากันทั้งแผ่น เพราะว่า ตรงขอบนี้ค่อนข้างที่จะเปลืองสีมาก ถ้า ท็อปโต๊ะของเราบนผิวโต๊ะของเรา ทำการพ่นสีสามรอบ ตรงขอบมันก็จะเป็นเท่าตัวเลย ก็จะเป็นหกรอบ เพราะว่าเราเริ่มต้น ตรงขอบก่อน แล้วก็จบตรงขอบอีก ทำวนไปอย่างนี้สามรอบนะครับ แต่ว่าผมจะ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเพียงรอบเดียวนะครับ อันนี้เป็นรอบแรกของเรา พ่นไปเลยพ่นไปเลย สีมันเหลือพ่นให้ทั่วไปเลย เพราะว่าเราผสมสีมาแล้วนะครับ ก็ต้อง พ่นให้มันหมด แต่ระวังนะครับ ตรงไหนที่เราพ่นเยอะเกินไปมันจะเยิ้ม เราต้องดูดีๆ เราก็ ค่อยๆพ่นกระจายกระจายออกไป อย่าลืมนะครับ เราทำตั้งสามรอบ รับรองเงาแน่นอน สีที่เราใช้วันนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสี กาแลนยูนิเท จี สี่พัน เป็นสีใช้ภายนอกนะครับ โอเค เรามาดูชิ้นงานกันเลย นี่ก็จะเป็นผลงานการ DIY ของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างครับผม สวยงามตามท้องเรื่อง สวยงามเหมือนใหม่เลย สีที่มันยังมีรอยด่างรอยขาวนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เวลาสีมันแห้ง มันก็จะเซตตัวเอง มันก็จะทำให้สีไม้ของเราด้วยธรรมชาติ มันก็จะเหลืองเหมือนกันทั้งแผ่นนะครับ ตรงนี้เป็นเป็นการ ขัดออกของเรานะครับ แล้วเราก็จะทำสีลงไปใหม่ มันก็จะเหมือนเดิม มันก็จะกลายเป็นสีเหลืองเหมือนที่เรายังไม่ได้ขัดออก อ่า เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ โดยการทำสีของเราเราต้องปล่อยให้สีมันแห้งสนิทก่อนนะครับ แล้วเราค่อยทำสีครั้งต่อไปได้ อ่า โดยรอบแรกของเราวันนี้เราได้ทำเริ่มทำตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้านะครับ อ่า รอบที่สองเราก็ต้องไปเริ่มที่ ประมาณสี่โมงเย็น นะรอบที่สอง และรอบที่สามก็จะเป็นแปดโมงเช้าของวันถัดไป อ่า ก็จะครบสามรอบ โดยการลงสีใหม่แต่ละรอบนั้นเราต้องใช้กระดาษทรายเบอร์ หนึ่งพัน นะครับ ขัดเปิดหน้าเบาๆนะครับ ให้พื้นผิวของสีเปิดหน้าของมัน แล้วเราก็ค่อยทำสีเข้าไปใหม่ อ่า มันก็จะ มันก็จะได้ฟิล์มสีที่เป็นเนื้อเดียวกัน อ่า แล้วมันก็จะได้ชิ้นงานที่ เวลาเราเอามือไปสัมผัสก็จะเหมือนเราสัมผัสกับ กระจกไปเลย เงาวับ เงาตาแตก อย่าลืมนะครับ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว ก็อย่าลืม กด ไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ